รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผม พอดีผมมาร้านพี่กบแท็กซี่อะครับผมที่ขายข้าวคลุกกะปิอะครับ
อ๋อพี่กบแท็กซี่เขา
ใช่ใช่
พอดีเขาไปไปแข่งรถแล้วครับ
แข่งรถเหรอเขาไม่อยู่เหรอครับแล้วนี่น้องลูกจ้าง
ใช่ครับลูกจ้างครับมาล้างจาน
อ๋อเป็นอ๋อล้างจานเออดีนะเออเออขยันขยันหน่อยนะเดี๋ยวพี่บอกให้พี่รู้จักกับเจ้าของร้านเขา
อ๋อ
เออเออเออรู้จักรู้จัก
จะใส่ปลาหมึกด้วย หาปลาหมึกก่อน
โอ้ยดูสุดยอดขอบคุณมากเลยร้านนี้ผมบอกเลยไม่มาไม่ได้แต่ใครมาต้องมีเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรหาทานเองครับผมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมทำเองก็ได้ไม่ต้องเป็นไร เฮ้ยพี่ไม่ต้องเกรงใจเลยพี่ตามสบายเลยพี่ไม่ต้องซีเรียสเลยกันเองโต๊ะเดี๋ยวผมเช็ดเองพี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำน้ำยาล้างจานอยู่นั่น
น้ำยาล้างจานโอ้โห
ไม่ต้องเยอะหมูเพราะพี่เขาไม่กินหมู
เมนูร้านพี่มีอะไรบ้างเอ่ย
อ๋อมีข้าวคลุกกะปิกับก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
อ๋อข้าวคลุกกะปิก๋วยเตี๋ยวหลอดกินได้ไหมพี่ร้านพี่เนี่ยทำแล้วกินได้ไหม
ก็ ก็ถ้าเอาช้อนตักใส่ปากก็จะกินได้
เออ อ๋อ
ใช่
เออเออแล้วแล้วเมนูอื่นมีอะไรไหมครับพี่
เมนูอื่นก็จะเป็นพวกน้ำส้มกับพริกป่น
น้ำส้มกับพริกป่นโอ้โหสุดยอดนะน่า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 กินมากเลยโอ้โหไม่ใช่บ้าโอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่เส้นนี่มาจากแอฟริกาใต้หรือว่าไงพี่
เอามาจากแอฟริกาใต้
โอ้ยโอ้ยนี่ถ้าเพื่อนผมมาผมแนะนำไม่รู้จักเลยนะ
อ๋อ
จากกาหน้าเนี่ยผมแนะนำเลยนะ
โอ้ย
แล้วแล้วนี่ ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
เมนูขึ้นชื่อของร้านเลยหรือว่าไงครับผม
ใช่ขึ้นชื่อทั้งสองอัน
ขึ้นชื่ออ๋อ
ทั้งสองอันเลยขึ้นชื่อหมด
ได้รับคำติชมอะไรบ้างไหมพี่
ได้รับคำติชมกลับมาก็คือว่าข้าวคลุกกะปิอร่อยมากครับ
ว่าอร่อยไม่อร่อย อร่อยมากถ้าเป็นผมผมจะบอกเลยอร่อยเจ้าของร้านไม่ไปกินเองวะ
เออลูกค้าจะซื้อกลับไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาไปเวฟกินตอนเช้าก่อนไปทำงานได้แล้วก็
นี่ อ๋อรสชาติก็ไม่เสีย
ใช่รสชาติไม่เสียเก็บไว้ได้สองวัน
อ่า โอ้ร้านที่มีโครงการ เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลนะคนละครึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมีคนละครึ่งยอดเยอะเลย
นี่เพื่อนกับนายกปะเนี่ย
ก็รู้จักกัน
โอ้โหสนิทเลย
คือคนละครึ่งหมายความว่าไงให้แค่ครึ่งกล่องราคาเดิม
ให้แค่ครึ่งกล่องราคาเดิม
LINE MAN LINE MAN ไหน LINE MAN ที่ยกธง
ไลน์แมนไม่ใช่ไลน์แมนแอปไลน์แมน
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ไม่งั้นจะซื้อเพิ่มเหรอ
ทดสอบ รีวิวนะฮะเสี่ยงตายไหม ไม่ เราอยู่กันที่ร้านอะไรเรายังไม่ได้บอกผู้ชม
อ่าเรายังไม่ยังไม่ได้ทักทายท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการเลยนะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะทักทายครับสวัสดี
อ่า อ่าทักทายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เราอยู่กันที่ตลาดมารวยในส่วนของไนท์พลาซ่า
Night Market
ไนท์มาร์เก็ต นะฮะไนท์มาร์เก็ตแล้วก็อยู่กันที่ร้าน
Night Market อร่อยดีก๋วยเตี๋ยวทรงก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องข้าวคลุกกะปิ
อ่าเราอยู่กันที่ร้าน
อร่อยดีก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องข้าวคลุกกะปิ
เออ ซึ่งก็เป็นของพี่กบแท็กซี่
แท็กซี่ครับผม
นั่นไง
ที่เขามาเปิดอยู่ที่นี่ครับ
แห่งลำลูกกา
ถูกต้องครับผม
<laughs> หรือว่าพี่กิกกี้ของเรานะครับจากสโมสรย่องมายิง เอฟ ซี
แล้วก็สโมสรอีกาดำ
อ่าอีกาดำนะล่าสุดนี่ทราบว่าทางไทยรัฐทีวีนะฮะโดย ทีมข่าวอาชญากรรมก็ได้มาทำฮะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่อาชญากรรม
ไม่ใช่
เออ
เกี่ยวกับอาหาร
การเกี่ยวกับอาหารของไทยรัฐทีวีก็มาถ่ายทำร้านนี้ด้วย
ไทยรัฐทีวี
ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าเป็นแค่ร้านเป็น corner ไม่ใหญ่ แต่ว่าดังอะ
อืม
แสดงว่าต้องมีอะไร
ต้องมีอะไร
นะ ต้องมีอะไรแน่ๆเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่มันจะมีก็คือ
เขาไม่รู้จะถ่ายที่ไหนหรือเปล่าเขาเดินผ่านมาหรือเปล่า
ฮะ เอาจริงดิเอางั้นเราก็กลับเสียหยิบมัน
ต้องดูดีๆนะ
แหมก็นี่ครับนี่แหละ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับอันนี้คือนี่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 
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิครับ
ข้าวคลุกกะปิ
น่า signature ครับ แล้วก็เจ้านี่เลย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะฮะอ่าไม่รู้ว่าเครื่องเบนซินหรือดีเซลนะ
อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูว่า
ลองมาชิมกันดู
อ่าก๋วยเตี๋ยวหลอด มีทีเด็ดตรงไหน
อืม
ข้าวคลุกกะปิที่หน้าตา จัดแต่งมาสวยงามอาจจะดูธรรมดาแต่
ใช่
มีทีเด็ดตรงไหนรสชาติเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะลองมาชิมดูนี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่มีมีนี่ด้วยนะฮะ
อืม
เมื่อกี้
ยังไงครับ
เชฟของเรานะฮะบอกว่ามีมีปลาหมึกด้วยนี่ครับหลักฐานครับ
อ่า
หลักฐานเป็นเป็นหมึกหมึกแห้ง
ปลาหมึก
หืม
สูตรเยาวราชใช่ครับ <coughs> สูตรเยาวราชจะต้องใส่ปลาหมึก
หรือเปล่า นี่ครับเป็นหมึก นี่เลยแล้วใส่มาอย่างนี้เลยครับ มาเป็นตอนๆโตๆอย่างนี้เลยฮะ นี่ครับไม่ใช่หั่นเป็นท่อนๆนะครับ
อืม
คือเครื่องเนี่ยใส่มาแบบ เยอะมากครับ
ของเหลืองเนี่ยเมื่อวาน
เนอะวันซืน
มันซื้อหรือเปล่า
อุ้ยอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับอ่าโคเดมาชิม ชิมเนี่ย
อร่อยป่ะร้านเนี้ย
อยากทำกากากลัวๆอย่างนั้นล่ะ
ก็ก็ใช่อะที่ผมไม่มั่นใจ คือแค่ผมเห็นหน้าเจ้าของร้านผมก็ไม่มั่นใจแล้วว่าผมจะกินได้ไหมเนี่ย
หน้าตาเจ้าหน้าตาเจ้าของร้านนะอาจจะดูเหี้ยมเกรียมแต่หัวใจสีชมพูนะฮะเป็นเป็นเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคุณกิกกี้เนี่ยเป็นสุภาพบุรุษมาก
จริง จริง ใช่ ใช่ไอ เหรอ
แกจะแกจะมีเรื่องเฉพาะเด็กสตรีชราหมาคนพิการเท่านั้นนะฮะ
โอ้
คนอื่นนี่แกจะไม่รังแกใครเลยนะครับ
ตายตาย
ทานดีกว่าฮะก่อนที่จะโดนเจ้าของร้าน
อันอันนี้ ข้าวตัวนี้นี่หุงมาดีมากเลย
ผมว่าดีมาก
ตืบ
ใช่ข้าวตัวนี้หุงหุงมาดีเลย
อืม อร่อยมากเลย
ครับ
คือทุกอย่างนี่คัดสรร
คัดสรรทุกอย่างทุกอย่างทำเอง
แล้วทำ เอ่อเรียกว่า
ทำเองทุกขั้นตอนทุกขั้นตอนทำเอง
handmade อะ handmade ใช่ทำคือทำเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเจียว กระเทียมนะครับหรือว่าคัดสรรวัตถุดิบแล้วก็เอามาทำเตรียมเตรียมเตรียมทุกอย่างคือทำทำเองหมดเลย
กระเทียม ใช่ เตรียมมันเอง
มันมีมันมีเสน่ห์ตรงนี้คือไม่ได้ซื้อแบบของสำเร็จมา
ใช่ใช่ใช่
สามารถกำหนดรสชาติได้
ก็ ก็
เนาะ
ไม่ทัน
โอเคนะเนี่ยเนี่ยเขาหั่นเนี่ยเครื่องครบนะ สมัยก่อนผมจำได้เด็กๆยาย่าเป็นคนทำให้ทาน
ใช่
อืมอร่อย
หาทานยาก
เฮ้ยอร่อยจริง
ลอง
แต่นี่อร่อยจริงอร่อยจริง
อันอันนี้ยัง
คือ
standard อยู่นะยังไม่ได้ใส่อ๋ออันนี้ใส่น้ำซอสแล้วอืมยังไม่ได้ปรุงใส่น้ำส้มหรือพริกป่น
คือไม่ต้องเลย ผมว่ามันไม่ต้องปรุงอะไรแล้วสำหรับผมนะ
นัวนัว อ่าอ่า
ใช่ใช่แต่ นี่เคล็ดลับของคุณกีกี้บอกว่า พริกป่นสักหน่อยเพื่อ
มันจะตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยน
อืมแต่จริงๆพริกป่นไม่ได้ใส่นี่พริกป่นเขาเขาเล่นกันอย่างนี้
ครับผม
เนื้อ
เฮ้ยโอ้โห
เป่าใส่ตา
ผมบอกแล้วครับท่านผู้ชม ร้านนี้ ไว้ใจลำบาก
เรา เราน่าจะผิดพลาดบางอย่างที่มาทำรายการร้านนี้
ใช่
คือตอนแรกเนี่ยเราอยากไปทำร้านอื่นแต่ไม่รู้อะไรโดนใจแล้วเราหลงหลงมึนๆงงๆแล้วก็เดินมาร้านนี้ แต่สำหรับคุณโจอี้ก็คุณกิกกี้บอกแล้วถ้ามาก่อนบอกล่วงหน้าก็จะซื้อกุนเชียงไก่นะครับจาก
ราคาเชียงอ่า
ราคาเชียงจา
อ๋ออยาก
อ่าฮะ
กร้านมุสลิมนะครับมามามาทำให้ชิมดูนะครับถ้าสนใจ
อิสมุสลิมอ่ะ
<laughs> ชิมครับชิมโคเดโคเดชิม
ผมว่า
เฮ้ยอร่อยจริง
จริงๆนะผมผมก็ไม่ค่อยอยากจะกัดฟันชมหรอกนะ แต่ผมว่า อร่อยท่านผู้ชม ผมบอกเลย
แม่แม่ครัวก็น่ารัก
ก็ ก็
นี่คืออีกหนึ่งของดีเมืองปทุมครับผม
แม่ นี่ นี่ <laughs>
โค้ชเอเชื่อผมนะ ไอ้พวกเราเนี่ยมันเคยอยู่ด้วยกันอะ แล้วจะไปแฉอะไรเนี่ย ผมว่าอย่า เพราะว่าสงครามเนี่ย มันพังพินาศทั้งสองฝ่าย คือต่างคนต่างมีข้อมูลกันนะมาแฉเนี่ยมันเละทั้งคู่
ไม่แต่ผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะแล้วผมก็ไม่มีอะไรมาแบล็กเมย์กลับได้ด้วย
แล้ว แล้วแล้วจะบอกว่า
เอาสิ
จะไม่แล้ว
<laughs> ผมไม่มีข้อมูลกลับได้ด้วย
ผมอาจจะบอกว่าโค้ชเออยู่เมือง
อ่า
นะ มีตึกรามบ้านช่องแต่ไอเนี่ยมันอยู่ป่ามันไม่สนใจความเสียหายอยู่แล้วไง
อืม
อย่าลืมนะ
ทำอะไรกันบ้าง
ว่าตาโออภิสิทธิ์นะ ชอบแอบมาร้านนี้
โอ้
โอ้ย
ตัวไอตัวนี้น่ากลัว
ชอบแอบ ไอ้
ไอตัวนี้น่ากลัว
มาบอก แม่แม่ค้าน่ารักครับเฮ้ยแม่ค้าใส่แมสรู้ได้ไงว่าโอ้
โอ้โห อืม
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 ไอ้นี่ก็ไอ้น่ากลัวจริงไอ้ตัวเนี้ย item นี้น่ากลัวจริง
ชอบแอบมาด้วยชอบแอบมานั่งดูแบบมองแม่ค้าระยะไกลด้วยนะ
อยู่เป็น
เออ
อืม
สั่งอาหารแล้วแอบไปนั่งกินไกลๆนั่งมองแม่ค้าระยะไกล
นั่งเออนั่งมอง สุดยอด
คือ เป็นคนที่แบบว่า อยู่เป็น
เหมือนจะเป็นคนดีนะมาอุดหนุนพรรคพวกอุดหนุนเพื่อน
คุณโอพิเศษได้อยู่เป็น แกจะพาเมียไปทานอะไรต่ออะไรก่อน
อืม
เออ
แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปโพสด้วยนะ
เออ
เฮ้ย
อืมจริงๆแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นน่ะไปดูโพสหลังจากนั้นไปดู
อืมตกลงนี่
โอยับโอยับ
ตรงนี้เป็นรายการอาหารใช่ไหมพี่
ใช่
รายการอ๋อเฮ้ยรายการอาหารไง
มาแล้วอ่ะ ไม่ใช่แฉแต่
รายการอาหาร
ก็เดี๋ยวก็ทานอยู่นี่ไง
วันนะพี่
อร่อยจริงแต่อร่อยจริงอันนี้คือแบบ
เส้นตรงนี้อยู่หลังวัดคลองห้านะครับถ้าเป็นคนพื้นบ้านเขาจะรู้
มันไม่ต้องปรุงเลย
อ๋อวัดคลองห้า
ว่าที่ที่ผมมากินเนี่ยเขาจะเรียกคำว่าหลังวัดแจ้งลำหินคลองห้าลำลูกกานะครับเนี่ยครับ
อืม แต่ถ้าเกิดว่าสากลก็เป็นตลาดมารวยแล้วกันตอนนี้กำลังดัง
เยื้องๆเป็นตลาดใหม่ อ่าสากลจะเป็นตลาดมารวย นี่นี่นี่ผมยังข้องใจอยู่ ผมเห็นพี่เนี่ยร้านพี่เนี่ยมีคนละครึ่งเนี่ย
อ่า
ตกลงพี่ กับตู่ตู่เตอร์สนิทกัน
เอาเพื่อนกัน
เพื่อนกันอ๋อ
ก็
เจ้านายชื่อตู่เหมือนกัน
อืม
ข้าวของเกษตรก็อาจจะถูกนะ
จะจะจะ
ยางก็อาจจะถูก แต่แต่ผมก็ทำให้น้ำมันแพงนะ
อืม
ถ้าทุกคนอยากให้ผมอยู่ต่อผมก็พร้อมจะทำงาน
อืมอืมอืม
นะ
อืมอืมอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้มันคุ้นๆเหรอเฮ้ย
เออ เอา เอาขาออกมากันหน่อยได้ไหม เอาขาออกมา
<laughs> หยอกแล้วแหมก็รักแหละลุงตู่อะ
ใน
คือมีมีแค่สองอย่างนะแต่ว่าขายกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วก็มี
อนาคตพี่มีมี
มี
ทางแอปพลิเคชันอื่นๆก็สั่งซื้อได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่สั่ง
มันมันทำไม่ทันอืมทำไม่ทัน แอปแมนไลน์แมน
อ๋อไลน์แมนได้ด้วย
อ่าสั่งอาหารทั่วไปเนี่ยสั่งได้เลย
ถ้าเป็นโซนเริ่มกลางสั่งแอปแมนได้ค่าค่าส่งก็ไม่แพง
ช่องทางการสั่งช่องทางการชำระเงินอุ้ยหลายช่องทางแล้วเดี๋ยวนี้เป็น ช่องทางเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะอยู่บ้านก็ได้ทานพูดถึงโอพิสิทธิ์ก็ลืมพูดถึงไอ
เดี๋ยวเราขึ้น
แอด
อ๋อ
โอ้ยแอด เขานี่ สีพี่กีกี้เขาเลยไอแอดประตูผี
บอก มันบอกว่ามันจะมาเมื่อประมาณสัก ปีที่แล้ว
อืม
จนบัดเนี้ยร้านเขา
มันมาร้านพี่เขายัง
เดี๋ยวนะมายัง
มาแล้วมา
มาแล้ว
มาแล้ว
มามาสองเที่ยว
อืม
มา
มันมากับ เดี๋ยวหมอปลามาแล้ว
ผมว่านะตรงนี้นะ
เป็นไงบ้างครับหมอปลาช่วงนี้แล้วลุงพลยังไงบ้างครับตอนนี้
ผม
เราเราเราไม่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 ได้
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยุ่งแล้วไม่ค่อยได้ยุ่งแล้วมาเขา
ไม่ได้ยุ่งแล้ว ก็ตอนเห็นสนิทกันไงผมก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์เนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้ผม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 เริ่มเริ่มออกออกมาแล้วเขาเขาเริ่มจะไม่ดีแล้วเขาเขาเอาชื่อผมไปอ้างหาหางงหาเงินกันเริ่มเริ่มไม่ไม่ค่อยดีแล้ว
อืม อ๋อ ผมเห็นผมเห็นลุงพล
ไม่ค่อยไม่ค่อยดีแล้ว
ลุง ลุงภูกำลังตีนี่
เดี๋ยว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  รายการอาหารเฮ้ยรายการอาหาร
อ๋อ
แม่ พลาดพิงบุคคลที่เจ็ดแล้วเนี่ยไม่ใช่บุคคลที่สามภารกิจก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่รสชาติไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่
งั้นงั้น ฮะ
ลาไปนากอง
สร้างความเสียหาย อร่อยครับอร่อยจริงๆ ก็ อย่างที่บอก อร่อย
ครับ
อร่อย และอร่อยแต่บอกไปก็ เห็นได้ภาพ รสชาติกับ กลิ่นของอาหารมันไม่ได้ผ่านเข้าไปในจอด้วย ต้องมาชิมเองครับ
ครับ
ที่ตลาดมารวยในส่วนของ Night Market นะครับ
ในมา
เปิดตั้งแต่
พร้อมขายจานแรกประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
แล้วจานที่สองอะ
จนถึง
อ่า
จานที่สองสองทุ่ม
สองทุ่ม
จานที่สองขายสองทุ่ม
<laughs> มันทิ้งช่วงจังวะ
หลังจากนี้เราขายจานที่สามสี่ห้าก่อนจานที่สองเราจะไม่เว้น
แม่ เอาเรา
อ๋อ
อ่า
เก็บไว้เราเก็บไว้
ใช่ไว้ขายจานที่สองตอนสุดท้าย
แม่
ใช่ก็เหมือนเนี่ยเราเปิดมาสอง
มาถูกร้านแล้วล่ะ
เราเปิดนี้ถามว่านี่สาขาสาขาที่เก้าแล้วถาม
สาขาที่เก้า
อ๋อ
ว่าสาขาที่หนึ่ง
แล้วแล้วหนึ่งถึงแปดอะ
ยังไม่เปิดว่าถ้าสาขาที่ที่เก้าดีเราก็จะเปิดสาขาที่หนึ่งสองสามเพิ่ม
เราเปิดสาขาเก้าเลย
อ๋อเยี่ยมครับ
ใช่
ครับก็เชิญมาชิมนะฮะร้านอร่อยดีข้าวคลุกกะปิก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องสาขาเก้าครับส่วนสาขาหนึ่งถึงแปดยังไม่มียังไม่เปิด
ใช่
<laughs> นะฮะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลาประมาณ
ยี่สิบยี่สองทุ่ม
สองทุ่มยี่สิบนาฬิกานะครับทุกวัน
สองทุ่ม ทุกวัน
นะแต่ถ้าจะอยากจะมาทักทายพูดคุยกับคุณกีกี้ก็วัน
ทุกวัน เสาร์อาทิตย์อยู่ตลอด
เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากคุยกับเจ้าของร้านก็มาวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะคุณกีกี้นะครับแล้วก็
ต้อม
คุณต้อมนะฮะ
ต้อม
สำหรับวันนี้นะก็
ครับ
เราได้มาโอกาสมาเยี่ยมเยียนนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานข้ามากะพระมากๆครับวันนี้ที่
ครับ
เอ่อ เป็นคนดีที่เขานึกถึงที่เขา
ก็เป็นความจำใจนะฮะ
ครับครับ
นะก็เพื่อนกันนะครับนะเพื่อนกันเล่นฟุตบอลด้วยกันแล้วก็
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล
เพื่อนทำกิจการก็ต้องมาช่วยกันนะ
น้ำตาไหล
ครับ
มันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ ครับก็ขอบคุณอีกครั้งครับแล้วก็ฝากร้านอร่อยดีข้าวคลุกกะปิ
ขอบคุณ ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง สูตรเยาวราช
ครับ
นะครับไว้ด้วยนะครับไม่ต้องไปถึงเยาวราชแล้วครับแค่ตลาดมารวยถนนฝั่งนู้นถนนไทยราชนะฮะทางนี้ถนน
ใช่ครับตอนนี้ถนนเทศบาล
เทศบาลลำลูกกานะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านครับ
ลำลูกกา
KaMaGaPra TV วันนี้ลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้เราจะมีวาไรตี้อื่นๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครับติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกค้าประจำค่ะทานเกือบทุกวันค่ะป้ายิ้มให้กล้องเลยค่ะ
อร่อยตรงไหนครับเนี่ย
อ๋อแม่ค้าแม่ค้าพูดจาสุภาพเรียบร้อยและอาหารรสอร่อยแล้วก็สินค้ามีคุณภาพวัสดุดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ